เฉลยเหตุผลจินสามีหนิง ปณิตาลบรูปคู่ปิ่น เก็จมณีแค่นั้นเลย ลบดีกว่าหลังสร้างความสงสัยทั้งแฟนๆที่ตามไอจีและชาวเน็ตเมื่อจินจรินสามีหนิง ปณิตาไปเจอปิ่น เก็จมณีแล้วโพสต์ภาพร่วมเฟรมกัน พร้อมแคปชั่นบอกว่าทานข้าวกับพี่สาวที่รักจากนั้นก็ลบภาพไปหลังได้ข้อมูลจากผู้รู้ถึงเหตุที่จินต้องลบเพราะปิ่นก็ยังมีประเด็นมาลงรูปคู่เดี๋ยวก็เป็นประเด็นกับปิ่นอีกจากมีประเด็นปิ่นเจมาแล้วไปหนิงจินมาลงรูปคู่กับปิ่นอีกเขากำลังตามหาอยู่ ผู้หญิงที่ชาวเน็ตสงสัยเป็นกิ๊กจินเป็นใครมาถ่ายรูปคู่กันคนจะสงสัยเป็นปิ่นหรือเปล่าเลยลบดีกว่าไม่อยากให้ภาพเป็นประเด็นแค่นั้นเลย ไม่อยากให้เรื่องเป็นประเด็นเดี๋ยวชาวเน็ตจะบอกว่าปิ่นหรือเปล่าเพราะบ้านปิ่นเองก็ยังไม่เคลียร์เลยไม่อยากให้มีประเด็นกันทั้งสองครอบครัวเพราะหนิงกับปิ่นเขาก็รู้จักกัน แต่การไปลบรูปยิ่งกลายเป็นประเด็นมากขึ้นไปอีก